สวัสดีคะ
สวัสดีค่รับ ผมไทยรณชัยศิริขันธ์ครับ
ฝนนันทการนะคะ วันนี้เราสองคนค่ะ ขอต้อนรับคุณผู้ชมเข้าสู่ ไนน์เอ็นเตอร์เทนนะคะ นี่ท่าใหญ่มาเลยนะได้เวลาอัปเดตข่าวบันเทิงกันแล้วนะคะ
เล่นใหญ่เลย
วันนี้ก็มีหลากหลายข่าวมาให้คุณผู้ชมได้อัปเดตกันนะอ่ะเริ่มกันเลยดีกว่านะ
ครับ ครับ
ถึงเรื่องความสัมพันธ์ที่พัวพันกันของคนในวงการบันเทิง เอองงเลยเสงงงงงง
อืม เริ่มงงแล้ว
คือเป็นความสัมพันธ์ระหว่างเพื่อนกับเพื่อนนะคะคือคริสหอวังเนี่ยก็จะมาอัปเดตอาการของสาวชมพู่อารยาให้เราได้ฟังกันว่าตอนนี้คุณแม่ชมเป็นยังไงบ้างอืม
ครับผม อืม ครับผมอีกหนึ่งความสัมพันธ์นะฮะ ต้องเรียกว่าเสียงสูงเสียงสูงจริงๆ
เสียงสูงเลยอย่างงี้อืม
นะฮะเกี่ยวกับคุณมาร์ชนะครับ
ค่ะ
เมื่อก่อนเขามีข่าวกับคุณน้ำชา
จ้ะ
ซึ่งตอนนี้มีอีกแล้ว
อ่ะ
นะฮะ ซึ่งตอนนี้คุณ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 มาร์ชเขาก็มีแฟนเป็นคุณจอมแจมอยู่ด้วยนะฮะเอ๊ะเรื่องราวจะเป็นยังไง
อ่ะฮะ ใช่ <laughs> ไปดูกันดีกว่าค่ะคุณผู้ชมค่ะ
เรื่องสัมพันธ์นะ
ออกมายืนยันนั่งยันนอนยันเลยทีเดียวสำหรับนักแสดงหนุ่มมาร์ชจุฑาวุฒิหลังมีข่าวลือสะพัดในโลกโซเชียลว่า มีคนตาดีแอบเห็นเจ้าตัวควงนักร้องสาวสุดแซ่บน้ำชาชีรณัฐที่ก่อนหน้านี้เคยตกเป็นข่าวว่าแอบกิ๊กกัน ไปหม่ำข้าวที่ร้านอาหารของตัวเองที่ย่านทองหล่อกลางดึกกลางดื่นแบบสองต่อสองงานนี้นักแสดงหนุ่มคนดังรีบตอบเสียงสูงสูงว่าบังเอิญเจอกันจริงๆและข่าวนี้เพื่อนสาวคนสนิทอย่างจอมแจมสุพิชาก็เข้าใจดีไม่ได้กระทบความสัมพันธ์อะไรค่ะ
วันนั้นเป็นวันอีเวนต์แล้วก็เหมือนพี่น้ำชาบังเอิญมาพอดี แล้วก็พอมาเจอแล้วก็เข้าไปทักปกติ
จริงรู้สึกไงบ้างข่าวออกมาไม่จบว่ายังคงไปไหนมาไหนกันตลอด
จริงๆก็ไม่สบายใจคือจริงๆเออไม่อยากให้มันกระทบใครแต่ว่าวันนี้ก็มาตอบคำถามชัดเจนว่าวันนั้นเราเจอกันเราก็ทักกันปกติครับ
ความรัก happy ดีไหม
เออยังไม่กล้าใช้คำว่า happy มันแบบค่อยเป็นค่อยไปครับมันก็เรียนรู้กันไปเรื่อยๆครับ
ว่าตอนนี้ยังโสดไหมคะ
ก็โสดครับครับใช่ครับ
ด้านสาวหมวยสุดแซ่บคริสหอวังก็เปิดใจหลังเจ้าตัวได้มีโอกาสไปเยี่ยมเพื่อนสาวคนสนิทอย่างชมพู่อารยาที่กำลังนอนพักที่โรงพยาบาลในช่วงตั้งท้องอายุครรภ์หกสัปดาห์ว่าตอนนี้ว่าที่คุณแม่ซุปตาสุขภาพร่างกายแข็งแรงดีไม่ได้น่าเป็นห่วงอย่างที่หลายคนคิดค่ะ
สุขภาพแข็งแรงดีค่ะจริงๆจริงๆเขาไม่ได้ไม่สบายอะไรนะคะเพียงแค่ว่าเหมือนเวลาเริ่มต้นของการตั้งครรภ์นะคะมันก็คงแบบไม่อยากให้ทำงานเยอะอะไรอย่างเงี้ยค่ะคุณหมอก็อาจจะให้นอนพักเฉยๆแต่ว่าชมสบายดีนะคะ
จริงๆเขาบ่นเบื่อแม่นอนอยู่เฉยๆ
<laughs> ก็คือไม่ได้บ่นเบื่อนะคะแต่เขาก็เขาก็คงอยากมีเพื่อนไปเยี่ยมเขาอะไรอย่างเงี้ยค่ะค่ะเป็นเราเราก็คงเบื่อ
เพื่อนร่วมแก๊งน่ะทั้งแต่งทั้งมีลูกกัดเพียบและแต่คู่ของสาวคริสกับหนุ่มไฮโซเซนทราพุทธไม่รู้ว่าเมื่อไหร่จะลงเอยซักทีเพราะแค่จะขอสัมภาษณ์หรือถ่ายภาพคู่ยังมีการเขินอายกันเอ้าอย่างเงี้ยคงต้องร้องเพลงรอกันอีกยาวแน่ๆเลยอะ
อ่ะคู่ของคริสรอกันไปก่อน แต่คุณแม่ชมนี้นะคะเร็วๆนี้จะได้เห็นตัวน้อยแล้ว
ครับ
ยังไงก็ขอให้แข็งแรงทั้งคุณแม่คุณลูกนะคะ
เราอาจจะได้เห็นภาพของคุณแม่ชม
อ่ะ
นั่งขัดสมาธิแล้วก็มีลูกน้อยอยู่ป้อนนมและตาปรือๆ
<laughs>
เหมือนคุณแม่หลายๆคนนะฮะแต่ว่าทุกคนก็บอกนะฮะว่าลูกเนี่ยคือโซ่ทองคล้องใจ
น่ารักน่ารัก ค่ะ ใช่
นะครับ
นะอ่ะต่อดีกว่าคู่นี้นะคะ รักกันมานานนานแล้วนะคะ คู่ไหนเอ่ย
คุณหลุยกับนุ่นนั่นเอง
อืม
นะฮะก็จะแปดปีแล้วนะครับผมเมื่อก่อนเราถามนะฮะว่าจะแต่งงานกันเมื่อไหร่บอกว่ายังไม่มีฤกษ์นะฮะซึ่งเดือนนี้เดือนกุมภาพันธ์เดือนแห่งความรักเขาจะมีอะไรเซอร์ไพรส์กันหรือเปล่าติดตามครับ
ใช่ อ่าฮะ
ถือเป็นคู่รักหวานอีกคู่ที่ทำเอาคนโสดอิจฉาหนักมาก เพราะล่าสุดนักแสดงหนุ่มกล้ามล่ำหลุยส์สกอตวัย สามสิบสี่ ปี ก็ประกาศชัดว่าเตรียมพร้อมวิวาห์แฟนสาวนุ่นรมิดาแล้ว หลังคบหากันมาถึง แปด ปีค่ะ แต่ยังไงก็ขอฤกษ์ที่เหมาะสมก่อน ล่าสุดหนุ่มหลุยส์ยังเผยถึงความหวานของตนเองกับแฟนสาว ที่วันแห่งความรักวาเลนไทน์ สิบสี่ กุมภาพันธ์นี้ คงจะมีของขวัญแล้วก็ดินเนอร์แบบเบาๆกันแน่นอน ส่วนเซอร์ไพรส์จะเป็นอะไรนั้นคิดไม่ออกเลยจริงๆค่ะ
เอาแบบตรงๆนะครับ ตอนนี้ยังนึกไม่ออกเลย <laughs> ผมว่ามันต้องมีครับ เพราะปกติแล้วทุกปีที่ผ่านมามันก็มีครับ แต่ว่าผมพยายามที่จะไม่ให้มันเป็นโรแมนติกจนเกินไป เพราะการที่ไปเซตหรือว่าอะไรมันรู้สึกมันไม่ใช่เราสองคนครับ ผมว่าทำอะไรที่มันนอกอ่าที่มันนอกเหนือจากที่เราปกติทำกันแค่นิดหน่อยเนี่ยมันก็คือโอเคแล้ว แต่ว่าผมเคยใส่สูทแล้วเขาใส่เป็นชุดนี่เพื่อพาเขาไปกินคือทั้งคู่นั่งกินกันโดยไม่คุยอะไรกันเลย คือมันเป็นอะไรที่แบบแปลกอ่ะคือนั่งมองแล้วมันไม่ใช่ มันอึดอัดอ่ะ มันไม่ใช่เราอ่ะ มันต้องเป็นอะไรที่ธรรมชาติกว่านั้น ซึ่งผมเรียนรู้จากครั้งครั้งที่แล้ว
แบบนี้เรียกว่าหวานกำลังพอดีเนาะ แบบว่าไม่เลี่ยนเกินไป แต่ถึงจะหวานกันแบบไหน สาวน้อยสาวใหญ่เขาก็อิจฉาอยู่ดีแหละ
อ่ะมาต่อที่คุณแม่กุ๊บกิ๊บบ้างดีกว่า โอ้ยวันก่อนนะ
ครับ
อีเวนต์แรกของเป่าเปานะ แฟนคลับเพียบป้ายฟงป้ายไฟมาพร้อมเลย
อืม
แต่ไม่เกี่ยวกับข่าวนี้ค่ะ
อ้า
<laughs> ข่าวนี้เป็นข่าวของคุณแม่กุ๊บกิ๊บนะคะ
ว
แฟนๆก็ถามมาว่าเมื่อไหร่เนี่ยจะกลับมารับงานละครสักทีคะ
คุณแม่ไซส์มินิสายหากุ๊บกิ๊บสุมนทิพย์อุ้มเจ๊เป่าบางพลีหรือน้องเป่าเป่าลูกสาววัยเจ็ดเดือน ออกงานอีเวนต์ครั้งแรกแบบยกครอบครัววันก่อน พร้อมเผยว่าเคยวางแผนจะพักงานหน้าจอยาวไปถึง สาม ปี เพื่อเลี้ยงลูกค่ะ แต่สุดท้ายต้องยอมปลีกเวลามาเล่นละครตามที่ผู้ใหญ่ขอมา ส่วนการลดงานเบื้องหน้าที่จะทำให้แฟนๆเห็นหน้าเธอน้อยลง คุณแม่บอกเลยว่าไม่แคร์นะจ๊ะ
ว่าจะรอให้เป่าเปาเข้าโรงเรียนก่อนสามขวบอะไรอย่างเงี้ยแล้วค่อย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 แบบเริ่มรับเยอะขึ้นอย่างตอนนี้เราก็รู้สึกว่าอยากสอนเขาด้วยตัวเองอยากแบบเออเห็นพัฒนาการเขาอะไรอย่างเงี้ยค่ะซึ่งตอนนี้ก็รับแต่ว่าแค่ดูอันไหนที่กินเวลาเรามากๆเราก็ไม่เอาเพราะเราเลือกว่าอะไรที่สำคัญกับเราที่สุดกิ๊บอยู่มาก็ตั้งนานแล้วกิ๊บก็ไม่ได้รู้สึกว่ากระแสมันจะหายไปเพราะกิ๊บว่าก็แบบกิ๊บก็น่าจะหายากประมาณนึงกิ๊บก็เลยไม่ได้คิดว่าแบบกิ๊บมันจะมีมาบ่อยๆนะเออเราก็เลยไม่ได้รู้สึกว่าแบบเออมันต้องแบบเป็นกระแสเพราะเราก็ยังทำงานอยู่ทุกวันละคร จริงๆจะยังไม่รับแต่ว่ามีคุยไว้คนหนึ่งผู้ใหญ่ติดต่อคือผู้ใหญ่ติดต่อมาเยอะมากต้องขอโทษจริงๆที่แบบไม่ได้รับแต่ว่าแบบมันมีคนนึงคือคือมีผู้ใหญ่คนนึงที่เราเราเราคุยไว้ตั้งนานแล้วเคารพแล้วคุยไว้นานแล้วอาจจะมีกลางปี
มีผู้ใหญ่ติดต่อมา
คุณแม่กิฟยังออกตัวแรงนะคะว่าคงไม่ได้ให้ลูกสาวรับงานอีเวนต์บ่อยๆ เพราะว่าสงสารลูก แต่ก็จะออกมาให้แฟนคลับเจอบ้างตามโอกาสที่คุณพ่อบี้และคุณแม่กิฟเห็นสมควรค่ะ
เรื่องงานละครของคุณแม่กุ๊บกิ๊บเนี่ยต้องรออีกสักพักหนึ่งนะคะ
ครับ
ตอนนี้ก็ดูความน่ารักของเป่าเปากันไปก่อนดีกว่านะคะ เด็กอะไรก็ไม่รู้น่ารักน่าชังมากๆอยากหยิกแก้มอืมอ่ะ
ตัวเป็นปล้องๆเลย ตัวเป็นปล้อง
พักความน่ารักของเป่าเปาเอาไว้ก่อน
ครับ
ตอนนี้เรามาเปิดซอยกันหน่อยดีกว่านะคะ รับรองว่าถูกใจไทยแน่ๆ เพราะว่ามีเรื่องของสาวเซ็กซี่
ทำไมครับ ดีเขาว่าเซ็กซี่แล้วหัวใจมันกระชุ่มกระชวยฮะ รวมถึงรายการที่น่าสนใจทางช่อง
<laughs> แล้วไง ค่ะ
เก้า เอ็ม คอท เอช ดี ด้วยนะฮะ
ค่ะ
แล้วก็รวมถึงเรื่องของคู่จิ้นที่จิ้นกันมานานมากนะฮะ ต่อกับเก้านั่นเองครับ
เมามอย สุดไทยคือแบบไม่อยากจะเมาอ่ะ
ยกตำแหน่งคู่จิ้นแห่งปีให้หนุ่มต่อธนภพกับสาวเก้าสุภัสราไปเลย เพราะนอกจากจะออกงานคู่หรือเล่นละครคู่กันแบบถี่ยิบแล้ว ล่าสุดทั้งสองคนยังควงกันไปถ่ายแบบต้อนรับเดือนแห่งความรักกันอีก บอกเลยหวานเวอร์จนคนโสดอิจฉาตาร้อนเผาๆนี่ถ้าต่างฝ่ายต่างไม่มีแฟน ชาวซอยเก้าจะเชียร์ให้ love ๆกันนอกจอเลยทีเดียว ทำมาผู้ชายแถวซอยเก้ากระดีกระดาสุดๆ เมื่อสาวๆ Bunny Girl บุกมาถึงซอยเก้าซึ่งก็ไม่ทำให้ผิดหวังจัดเต็มกับชุดสุดเซ็กซี่ พร้อมออดอ้อน อย่าลืมติดตามนิตยสารเพลย์บอยที่พวกเธออวดหุ่นขึ้นปกให้หนุ่มๆได้ซีดซาดกันด้วยนะจ๊ะ
ที่สุดอะ
ส่วนรายการกบนอกกะลาคืนนี้จะพาไปเปิดโลกของสัตว์สะเทินน้ำสะเทินบก ทั้งกบอึ่งอ่าง เรียนรู้วงจรชีวิตที่เปลี่ยนช่วงวัยที่ต้องใช้ชีวิตในน้ำจนเปลี่ยนไปสู่ชีวิตที่ต้องติดน้ำ พร้อมบุกไปอำเภอวังน้ำเขียวจังหวัดนครราชสีมา ที่มีการขายอึ่งอ่างจำนวนมาก ติดตามเรื่องราวทั้งหมดได้ในกบนอกกะลาตอน สัตว์น้อยหรรษาซูเปอร์สตาร์หน้าฝน สองทุ่มครึ่งคืนนี้ทางช่อง เก้า เอ็ม คอท เอช ดี จ้า
เห็นแล้วหิวอ่ะ
ครับผมแล้วมาต่อกันเรื่องของคุณคชานะฮะเขายังไม่มีแฟนสักที
ได้ อืม
นะฮะหลายคนก็สงสัยนะฮะว่าเอ๊ะชอบแต๋วหรือเปล่าหรือว่าจะชอบผู้หญิงไปฟังจากปากเขากันเองครับ
เออ
ปล่อยเพลงใหม่ใต้ความโสดมาแค่หนึ่งสัปดาห์ หนุ่มหน้าใสคชานนทนานก็ถึงกับยิ้มแก้มปริเพราะเผลอแป๊บเดียวยอดวิวก็ทะลุหนึ่งล้านครั้งแล้วล่ะค่ะ และถึง status หัวใจตอนนี้จะโสดโสดเหมือนชื่อเพลง แต่หนุ่มคชาก็ don't worry เพราะยังสนุกกับการทำงานก็เลยไม่รีบร้อนจะมีสาวข้างกาย แถมไม่แคร์ถ้าถูกมาว่าที่ยังโสดเพราะไม่ได้ชอบสาวๆอีกต่างหากจ้า
จะบ้าเหรอ ไม่ครับไม่ครับไม่กลัวเลย เพราะว่าเรา คนที่เคยมาเจอก็จะเห็นว่าเราชัดเจนอยู่แล้วว่าเราเราเป็นอะไรเราทำอะไร หลังๆ เริ่มไม่ได้แบบไม่ได้ใส่ใจกับเรื่องสเปคตัวเองมากขนาดนั้นแล้วอ่ะเพราะรู้สึกว่ามันไม่มีทางเหมือนหรือไม่มีทางตรงได้ซะทุกอย่างหรอกจากประสบการณ์ตัวเองที่แบบเคยจะเจอมา ถ้าเรามีเราก็ต้องแบ่งเขาเรียกว่า เวลาชีวิตต้องทำอะไรหลาย ๆ อย่างอะแล้วถ้าสมมุติว่ามันทำได้ไม่ดีมันก็จะแบบเอ้ย อย่าพึ่ง
หนุ่มคชายังยอมรับว่ามีแฟนคลับบางกลุ่มออกอาการหวงไม่อยากให้เขามีแฟน ซึ่งแม้จะเข้าใจหัวอกแฟนๆอย่างดี แต่ก็เรื่องหัวใจของศิลปินน่ะ คงบังคับกันไม่ได้หรอกนะจ๊ะ
เรา ผลิตผลงานเราทำตัวของเราให้ดี ให้เขาชื่นชมเราตรงนั้นดีกว่านี่อันนี้อันนี้คือมุมมองของผมเพราะผมคิดว่า ในชีวิตส่วนตัวเราเราก็อยากจะอยากจะทำอะไรตามใจของเราเหมือนกันเพราะว่าถ้าเอาชีวิตเราไปแขวนกับคนอื่นไปไปตั้งกฎเกณฑ์อยู่กับคนอื่นว่าเอ้ยเดี๋ยวคนนั้นจะไม่ชอบแบบนี้ต้องทำตามคนนี้คนนั้นตลอดผมว่ามันก็จะดูไม่ใช่ชีวิตเรา
ถึงเรื่องส่วนตัวจะขอทำตามใจตัวเอง แต่หนุ่มหน้าใสเชื่อว่าแฟนๆที่รักกันจริงจะเข้าใจและสนับสนุนผลงานเขาต่อไปค่ะ
เหตุผลของคชาเขาดีนะคะ
ไง
ถ้าหากว่ามีแฟนก็ต้องดูแลให้ดีที่สุดไงแต่ว่าตอนนี้ก็ขอทุ่มเทให้กับงานก่อน
ครับ อืม
แต่เราก็โล่งใจนะว่าน้องคชานี่ก็ยังชอบน้องนี่เหมือนเดิมอะไรอย่างเงี้ยน่ารักอะชอบอืมอ่ะตอนที่อีกหนึ่งหนุ่มหล่อดีกว่าไนกี้นิธิดลนะคะ
<chuckles> โอเค ครับผม
ตอนนี้เขาก็ผันตัวมาเป็นนักแสดงอิสระแล้ว โอ้โหฮอตเวอร์ปังเวอร์
อื้อฮือ
มีละครทั้ง ห้าหก เรื่องค่ะคุณผู้ชม
ชีวิตดีดีต้องยกให้หนุ่มล่ำไนกี้นิธิดลไปเลย เพราะหลังจากเจ้าตัวตัดสินใจไม่ต่อสัญญากับสังกัดเก่าของบอยถกลเกียรติ และผันตัวเป็นนักแสดงอิสระตั้งแต่เมื่อช่วงปีก่อน บอกเลยว่างานพุ่งนะจ๊ะ ไม่ได้ลดลงเลย เพราะมีทางเลือกมากกว่าเดิมค่ะ โดยมีผลงานกับทางช่อง เก้า เอ็ม คอท เอช ดี ซีรีส์ The Extra วงการร้ายวงการรัก ละครเทิดพระเกียรติพระบาทสมเด็จพระปรมินทรมหาภูมิพลอดุลยเดช เรื่องก้าวตามรอยพ่อ รวมถึงละครกับค่ายย่านอโศกและลาดพร้าวก็กำลังถ่ายทำอยู่ รวมแล้วมีผลงานทั้งหมด ห้า เรื่อง ทำเอาเจ้าตัวแฮปปี้ไม่น้อย และยืนยันยังสามารถทำงานกับเจ้านายเก่าอย่างบอยถกลเกียรติและป้อนนิพนธ์ได้เสมอค่ะ
เราระลึกถึงพี่บอยเสมอครับเราระลึกถึงพี่บอยเสมอแล้วก็ ผมเชื่อว่าวันหนึ่งถ้าถ้าถ้ามีบทบาทที่เหมาะสมพี่บอยถกลเกียรติวีรวรรณหรือว่าพี่ป้อนเองก็ก็คงจะเรียกเราเข้าไปรับใช้เรายินดีที่จะเข้าไปรับใช้อยู่แล้วครับเพราะว่ายังไงแล้วเราก็ก็พี่บอยถกลเกียรติวีรวรรณหรือว่าพี่ป้อนเองก็ถือว่าเป็นผู้มีพระคุณกับผมคนหนึ่งในในในชีวิตครับ
หนุ่มไนกี้ยังย้ำให้ฟังอีกว่าปลายเดือนกุมภาพันธ์นี้อาจจะได้เห็นผลงานโกอินเตอร์ของตนอีกครั้ง หลังเคยฝากผลงานการแสดงมิวสิกวิดีโอเพลงตลอดกาลของวง Instinct เพื่อส่งเสริมการท่องเที่ยวเมืองอาคิตะไว้เป็นผลงานแรกในการทำงานโกอินเตอร์ค่ะ
พรหมลิขิต หรืออะไรสักอย่าง
ก็ติดตามแล้วก็เป็นกำลังใจให้กับไนกี้ด้วยนะคะ โดยเฉพาะ
ครับ
The Extra วงการร้ายวงการรักนะคะ ทุกวันเสาร์ค่ะ เวลา สี่ทุ่มสี่สิบนาทีทางช่องเก้า เอ็ม คอท เอช ดี ของเรานี่แหละจ้า
ใช่แล้วครับผมและสำหรับวันเดียวกันนี้นะฮะอย่าลืมติดตามกันนะครับผมกับซิทคอมอารมณ์ดีสาทรดอนเจดีนะฮะเรื่องนี้เคย
ค่ะ
on air เมื่อช่องเอ่อที่ช่อง เก้า เมื่อประมาณ
ค่ะ
สามสิบ ปีที่แล้ว
อืม
นะฮะฮามาก
ใช
นะครับอันนี้เป็นเวอร์ชันปัดฝุ่นในปี
่ จ้ะ
สองพันสิบหก จะฮาขนาดไหน รายชื่อนักแสดงการันตีความฮาได้แน่นอนครับ
เคยสร้างความประทับใจผ่านหน้าจอช่อง เก้า เมื่อ สามสิบ ปีก่อนค่ะ ล่าสุดซิทคอมแนวครอบครัวสุดฮาสาทรดอนเจดี กับเรื่องราวของสองครอบครัวที่มีพื้นเพแตกต่างกันอย่างสุดขั้วต้องมาอยู่ใกล้กัน จนเกิดความวุ่นวายของโลกทุนนิยมแบบใหม่ บนวิถีชีวิตแบบเก่า ก็เตรียมกลับมาสร้างความฮาสอดแทรกสาระอีกครั้งทางช่อง เก้า เอ็ม คอท เอช ดี ค่ะ งานนี้การันตีความแซ่บเพราะบ้านสาทรนำทีมมาด้วยนักแสดงรุ่นเก่านีโน่เมธานี และนุ่นรุ้งทอง ขณะที่บ้านดอนเจดีก็ได้นักแสดงฝีมือดีอย่างตุ๊กยานีกลับมารับบทเดิมเหมือนเมื่อ สามสิบ ปีก่อนอีกครั้งค่ะ
ต้องบอกว่าที่แรกเนี่ย ไม่อยากเล่นเป็นตัวเดิม พี่ไม่อยากซ้ำเดิมอะพี่อยากเป็นไฮโซและเป็นเป็นเป็นฝั่งสาทรคนที่จะเล่นบ้านสาทรน่ะเป็นโน่ค่ะ พี่ตุ๊กจะดูคล้ายเมียแก่ดิฉันก็เลยต้องกลับมาเล่นตัวเดิมกับนายโยงผัวเป็นนายโยง
ว่าเหมาะมากสำหรับยุคนี้ในเรื่องของเอ่อการวิถีชีวิตที่มันเอ่ออยู่ในเมือง แล้วก็รู้สึกว่าเหมือนกับน้ำจิตน้ำใจมันจะหายไป เรื่องนี้ได้ได้เห็นข้อคิดดีๆตรงนี้แน่ๆว่า
ไปดูกันว่าศึกระหว่างผู้ดีเก่าถังแตกและเศรษฐีใหม่จากสุพรรณที่เพิ่งย้ายมาอยู่เมืองกรุง จะวุ่นวายโกลาหลแค่ไหน ในซิทคอมสาทรดอนเจดี ทุกวันเสาร์เวลาบ่ายสองโมงตรง ประเดิมตอนแรกเสาร์ที่ สิบเอ็ด กุมภาพันธ์นี้แล้วล่ะค่ะ
นี่เป็นยังไงเห็นรายชื่อนักแสดงแต่ละคนนะคะ การันตีความสนุกแน่นอนนะคะ
แน่นอนนะฮะ
ติดตามชมกันได้นะคะ วันเสาร์นี้เวลาบ่ายสองโมงตรงทางช่องเก้า เอ็ม คอท เอช ดี ของเราจ้า
ครับผม
หมดเวลาแล้วค่ะ คุณผู้ชมค่ะวันนี้จะลากันด้วยบรรยากาศความสนุกนะคะ ที่น้องหนิมคนึงพิมพ์เนี่ยก็ไปคืนรอยยิ้มให้กับพี่น้องชาวใต้นะคะ
ครับ
บนเวทีกิจกรรม ไนน์เอ็นเตอร์เทนตะลอนออนแอร์ครั้งที่ สิบเอ็ด ที่ที่จังหวัดนครศรีธรรมราชค่ะ
ครับผมแล้วสำหรับคืนนี้นะฮะพบกับ ไนน์ Entertain Night Live ได้ตอน สามทุ่มยี่สิบห้านะครับ ทุกวันจันทร์ถึงอาทิตย์เลยฮะ
ค่ะ ค่ะสำหรับวันนี้ขอบคุณชุดพิธีกรของฝนจากเมทินีด้วยนะคะ เที่ยงนี้เราสองคนลาไปก่อน สวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ